จินตนาการดูสิว่าเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ในดินแดนบ้านเกิดเรา ระเบิดที่ยังคงพร้อมใช้งานจากสงครามเก่าแก่กำลังรอวันที่จะสร้างภัยคุกคามให้กับผู้คน แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในหนังหรือนิยาย แต่เป็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของข่าว ที่ทำให้คุณต้องอ่านต่อ เพื่อรู้ว่าความปลอดภัยของเราเนี่ยมันแข็งแรงแค่ไหนจริงๆ ในข่าวล่าสุดจาก Bangkok Biz News หมวดการเมืองเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 15:04 น.ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของกองทัพเรือไทย ทภ.1 ได้เปิดเผยว่าพวกเขาได้ตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก 2 ทุ่นในพื้นที่ปฏิบัติการบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ยืนยันถึงความเสี่ยงที่ยังคงอยู่จากยุคสงครามในอดีต แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้าม ทำไมระเบิดเหล่านี้ถึงยังคงใช้งานได้หลังจากหลายสิบปี และนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการทำความสะอาดพื้นที่เหล่านี้มากขึ้นกว่าเดิม มาดูรายละเอียดกันเถอะเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้รายงานว่าวันนี้พวกเขาได้ตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอีกจำนวน 2 ทุ่น ซึ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์นี้ทุ่นระเบิดคืออุปกรณ์ระเบิดที่ถูกฝังหรือวางไว้เพื่อทำลายผู้คนหรือยานพาหนะที่เดินผ่านโดยมักใช้ในสนามรบเพื่อป้องกันหรือทำลายศัตรู และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัว เพราะมันยังคงพร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ เวลา 11:15 น.ชุดตรวจค้นได้พบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิดสะเก็ดระเบิด POMC 2 จำนวน 1 ทุ่นที่อยู่ในสภาพพร้อมทำงาน โดยตั้งอยู่ที่พิกัด 48 PTA 55255290022 และไม่นานหลังจากนั้นเวลา 11:32 น.ก็ได้พบอีก 1 ทุ่นในชนิดเดียวกันสภาพพร้อมทำงานเช่นกันที่พิกัด 48 PTA 55264290010 ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ดำเนินการเก็บกู้ทั้งสองทุ่นนี้ตามขั้นตอนที่ปลอดภัยและเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่อาจนำมาซึ่งความสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ โดยสรุปแล้วตั้งแต่การลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดในวันที่ 10 ตุลาคม ถึง 14 ตุลาคม 2568 ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วชุดนี้ได้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวมแล้ว 9 ทุ่น โดยแบ่งเป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ PMN ที่สภาพพร้อมใช้งานจำนวน 6 ทุ่น ซึ่งเป็นแบบระเบิดที่ติดตั้งอยู่กับที่และจะทำงานเมื่อมีแรงกระตุ้นเช่นการเดินผ่าน ชนิดระเบิดอยู่กับที่ MN79 ที่สภาพพร้อมใช้งาน 1 ทุ่นอีกแบบหนึ่งที่คล้ายกันแต่มีกลไกการทำงานแตกต่างเล็กน้อย เพื่อความเข้าใจง่ายให้นึกถึงกับดักที่ซ่อนอยู่ในพื้นดิน และชนิดสะเก็ดระเบิด PMC2 ที่สภาพพร้อมใช้งาน หากติดตั้งลวดสะดุดจำนวน 2 ทุ่น แบบนี้จะกระจายสะเก็ดระเบิดออกมาเมื่อถูกกระตุ้นด้วยลวดหรือสายที่ตึง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและอาจนำมาซึ่งความเห็นต่าง เหตุใดจึงยังคงมีระเบิดเหล่านี้หลงเหลืออยู่ในพื้นที่ราบเรียบของไทยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2บางคนอาจบอกว่าเป็นเรื่องปกติจากประวัติศาสตร์ แต่คนอื่นอาจโต้แย้งว่าเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลในการทำความสะอาดพื้นที่เหล่านี้อย่างเต็มที่คุณคิดอย่างไร การค้นพบเหล่านี้ควรกระตุ้นให้มีนโยบายที่เข้มข้นมากขึ้นในการตรวจสอบและทำลายวัตถุระเบิดร้างเหล่านี้หรือไม่ หรืออาจเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงของสงครามที่ยังคงหลงเหลือจนถึงปัจจุบัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราต้องการฟังทั้งเสียงเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์